ถูกปะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องนะคะ มาเลาะเบิงสวนพี่หมอนสิพาไปจอบเบิงหน่อไม้กับเห็ดสันค่ะ เบิงหน่อไม้กับเห็ดพัทยาออกอีหลีบ่ เริ่มไปทางใดบ่เริ่มมาทางพี่ซะหน่อย
พุ่นน่ะ
ครับ เริ่มมาทางพี่ซะค่ะ
ครับ
จากต้นแรกเนี่ยค่ะ รอบสระนี่เพิ่นจะปลูกต้นอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่มาอยู่ที่สุดก็คืออย่างก็อีกัวน่าเนาะ
มีบ่ เพิ่นไปไสละ
อีกัวน่า อีกัวน่าจ๋า เพิ่นชอบอยู่ตรงนี้
นี่เพิ่นฝักขาเพิ่นน่ะ งามๆ
มื้อนี้เพิ่นยังบ่มานะบ่ แล้วว่าเพิ่น
เด้ตัวบักใหญ่
เอ้ย
อันนี้
ใช่บ่
นี่
โอ้ นี่หม่องเก่าเลยตอนน่ะ เออ เพิ่นมักหม่องเก่า นี่เห็นบ่ หางมดแดงเพิ่นมักอยู่ต้นอันนี้อยู่เด้อ ต้นหยังก็เพิ่นเอิ้น ต้นคือต้นสนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นหยัง โอ้ย ห่านสิบ่ตื่นเอาแบบน่ะ
บ่ ไปแล้ว
พี่น้อง อันนี้บ่แม่นห่านบ้านเฮาเด้อค่ะ ถ้าเป็นเมืองนอกเพิ่นก็น่าจะเป็นห่านโฟกา เลี้ยงเอาตับ แต่ว่าอยู่อันนี้เนี่ย อันนี้เพิ่นก็เลี้ยง ห่านหยังก็ละ
ห่านตุลุด
ห่านตุลุดค่ะ นี่ล่ะ ที่ว่าหยังก็ อะไร ที่หมอนเราต้อนรับเฮาแต่ละปีนี่กะ เนี่ย ห่านอันนี้ล่ะค่ะ ห่านตุลุดเนาะ ห่านตุลุด เพิ่นย่างอ้อมได้บ่
ได้ไปแล้ว
โอ้ บัง
เอาแง่มึงเด้อ
บังมึงดู เอาละ เอาละ
มันจะหางไง
เฮ้ย จังไหนวะ เฮาก็สิได้ลองเบิ่ง
ไม่ได้แง่เบิ่ง อันนั้นไม่น่ะ
นี่ โอ้ย ยังบ่ได้แง่อยู่กับตอดฉันล่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง มันบ่เป็นไข่นะ
บ่แน่เด้ มันบ่แม่นมาปลูกที่แรก
โอ้
บำ บำ
ปีนี้ตึง ไป ไป ไปชวนเตี้ย มีแง่ไข่แดง
โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
มีแต่ไข่ตึง
มาแล้ว
ปีนี้มัน
มันบ่คือกันแต่ทุกปีดอกจังว่า
ไปหาอุปกรณ์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันเบิ่งบักเนี่ย นี่ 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 เสร็จค่ะ มึง มึง อู้ ไปหน่อยนะตุลูด คุณลูกค่ะ อาหารเพิ่นน่ะเนาะ กินดีกระดอกกระเดือ ข้าวโพด ข้าวโพดก็ต้องเอามาอบแล้วเอามาปั่น แล้วกันยังก็แบบข้าวเปลือก
ว้า
ลำสมบัติคงไปนี่ดอก
ไปทางไหน
ควรห้าม แต่ว่านี่พี่มอนบอกว่าน้องใหม่อยู่ก่อนนี่บ่
ว่าพุ่นทางหลังพุ่น
ไหน
พุ่น
ไปทางนั้น
หากยัง
เชอรี่ เชอรี่อิสาน
โอ้ เธอมีไข่อยู่นี่เธอ
โอ้ ฉันว่าเพิ่นแอบมากินมัน มากันนี่แน่เลยเนี่ยค่ะ แซ่บเด้อเนี่ยพี่น้อง กัน แซ่บ
โอ้ หางหลายอยู่พุ่นน่ะ มีแต่หางใหญ่ๆ เธอพุ่น
เนี่ย เนี่ย อาจจะมาอยู่น้ำ
นี่ อยู่เด้ นี่
เด็กมันอีหลีจังมา กบหยางตัวนี้มันก็มึงเห็น
มีป่ะ
มัน
ไปเบิ่งพุ่นหลังคาบ้านพุ่น
เพิ่นอันนั้น เพิ่นหยังก็เพิ่นถม น่ะหางหนึ่งแบบใหญ่
เออนั่นละมี
จังสิก็อาจจะมีดิ
ไปไป
ไปเบิ่งดิ ปีนี้ห้านเรายังสต็อกไว้หลายเพราะว่า ยังบ่ถึงเวลาอย่างก่อน อัน นี่ก็อุ๊ยตกใจ ตกใจสายอันนี้ เพิ่นกำลังปลูกต้นไม้เหรอคะ
เออผมที่ครับทำคอกหอย
อ๋อ อันนี้มันปลาอะไรมันขึ้นมา
มันมีเยอะครับมีปลานิล
โอ้
ปลาสวายปลาบึก
ปีที่แล้วเขามาหน้ามันหมดเนาะ มันไม่น่าหมดแต่
น้ำขวด
น้ำมันขอดก็นี่ ปีนี้ตรงมีน้ำหลายขึ้น
ไปยายเบิ่งเห็ดด้วยเถอะ
ไป
เดินไป
นี่ตอนนั้นนี่ที่ว่าอยู่น้ำวัดที่เขาไปนะบัง ฝนตกเด้อค่ะฝนตกเกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง
ต้นหยังมุ่นนี่ครับพุ่นน่ะ
มาสอกเบิ่งอันนี้ ตัวสีว่าฝ่ายใหญ่นะไม่เห็นหลายมือละ
ต้นลีต้นไม้นั่นละ
ตัวสีฟ้าฝ่ายใหญ่ดอกพี่น้องไม่เห็นหลายมือละ แต่ถ้าเพิ่นสิมาบ่ล่ะเพราะว่าอยู่นี่บ่แม่นหม่องเลี้ยงเพิ่นแต่ว่าหม่องอาศัยเพิ่นเนาะ โอ้
อิหยัง
ทั้งหมดแดงเนี่ย
อีไส
นี่ตายนะ
เออ
โอ้
ผู้นี้กำลังเฮ็ดหางอีก
สิบอกว่าไข่เนี่ยหางละโหลพุ่นเด้อเนี่ยบำ
ตึงดีอีหลีเนาะ
ใบใหญ่จังซี้
เดี๋ยวเขาก็มาแย่ แย่ตะก้อยอู้หางว่าไงเถอะ กินนี่เห็นบ่ โตเพิ่นกิน
อ๋อ เกือบเคี้ยวเสวยหรือเปล่าแบบโอ้ฉันรู้ละมะม่วงมัน มะม่วงมันสุกเนี่ยเอาไปให้อัน นี่ก็น่ากินจ้ะ พี่น้อง ออนซ้อนกระดอกกระเดือทั้งแบบว่าอยู่นี่กะเจ้าของบ้านเพิ่นกะแพ้ไข่มดแดงอีกเด้อบัดเนี่ย พี่บอมเนาะก็กินไข่มดแดงบ่ได้อีกเพิ่นก็เลยบ่ได้จำเป็นต้องไปแง่แต่ว่าที่แท้ๆแน่ๆก็แม่น มีแต่หางใหญ่ๆเนาะบอมเนาะ
แม่น
ได้เธอมาได้เยอะโอ้ต้นนี้คือใหญ่ขึ้นหลายแท้
พูดย่างไปพุ่นมาใหม่อยู่พุ่น
ไหน
ทิน
เออรู้อยู่ฉันอยากมาเบิ่งซื่อ
โอ้แต่หางใหญ่ๆนี่ฮะมึงลองยิ้มไปต้นนี้นี่ต้นนี้
หนาว
มือน้ำไหลไหล
มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ก็จะกินได้อยู่แต่ว่าบ่กล้ากิน
หนักยัง
อยากบ่รู้
ตัวย่างไปบนข้างหลังพุ่น เหลืออีกหางหนึ่งสองหางพุ่น
แต่เธอว่ามีว่าเธอเหลียวมามันสอด
โอ้ทางหลังพุ่น
บ้า
ยาวไปพุ่น
เออก็จำได้เนาะสิจำบ่ได้ อ๋อบักหมอนไข่ พุ่นน่ะ ได้ไปแกะให้อันหยังก็แนวกินหมด ไม่ได้บำต้นยางหน่อยโอ้ต้นโกโก้
โก้
ต้นโกโก้ใบเดียวกันกับใบยางเลยเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
นี่
ต้นโกโก้นะ
โกโก้
ใบเดียวกันกับใบยางเลย
นี่เพิ่นล็อกปิดประตูไว้
อันนี้คือที่พี่มอนมันแบบ
ยังบ่สุดพุ่น
ก็หมายถึงแดนนี่นะ
แม่น
ตามไปหน่อยสิ เฮ้ย เว้ากับเว้านะ คันแม่นพี่มอนมาอยู่โอ้คันแม่นว่าเพิ่นอันหาอยู่หากินอีนี่แล้วเสือพระบ้านเนี่ย
กบว่ะ
อึง อีหลี โอ้แบบมึงดูน้องไม้บ้านเพิ่นพันนี่หยังวะ เอามาเบิ่งน้องไม้บ้านเพิ่น
นี่ใส่ เป็นน้อยอยู่ว่ะ
เป็นเพิ่น
บ้านเฮาบ่
บ่คล้ายๆไผคล้ายๆไผบ้านเฮาแล้วสิเห็นนอหนึ่งเนาะ
เพิ่นสับ
ว่าเพิ่นตัดไปก็ว่าอัน นี้เหนียงนอนอนางดินเห็นอยู่
นี่มันปิดประตูไว้ปกติเปิดประตูออกไปนี่
อ๋อน่ะอันนั้นป้าพี่ป้าลิมอนที่บัง
บ่
แล้วว่าป้าข้างๆมันนี้ ต้นนี้หยังก็หมากอีหยังมันเป็นหมากเยอะน่ะหมากอีหยังบ่พี่น้องกูน่ะโอ้ยเข้าไปนี่ด้วยเนี่ยบังเบิ่งมันต้นอีตุ่มอยู่
หมากหยัง ยังมันกลมๆอยู่ โอ้ต้นใบหยังนี่เชีย
คือว่าต้นหมากโกโก้จังไง ข้างในก็ต้นหมากโกโก้ ยกเว้นว่าไปซ่อนเบิ่งตรงพุ่นมันสิมีต้นอะไรก็
ยัง
ต้นยางค่ะ
ไป
ต้นหมากงิ้วก็มีแต่เนี่ย
ต้นงิ้วว่ะ
ต้นหมากงิ้ว ต้นมาต้นหมากงิ้วต้นมื้อนี้โอ้พุ่นน่ะมันยังบ่ได้มาเก็บไข่พี่ใหญ่น่ะ
นี่
กับแก้
แก้ก็มี
พี่น้องมันไข่ห่าน
โอ้มันไข่นะ
แสดงว่ามันเก็บไข่ที่อยู่ที่บอก
นี่เก็บไปฝาก
เขาว่าเพิ่นเข้าไปไข่ในท่อนี่นี่
แม่น
ไข่เป็ดแต่ว่าหาน้อยแล้วเนี่ย
คนนี้กำลังจะถมพื้นขึ้น
บ่หรือว่าเราบ้านมัน
ขึ้น
ฤดูฝนมันต่ำเนาะ ก็เลยบ้านไม่เห็น งานแม่
มันซ้อนข้างมดแดงนะโอ้อ้วนมันมาทางนี้ เลย2 โล
อ๋อ บอกเรื่อง
เดี๋ยวสิ
พี่น้องสาวเสริมมาเอาบ่ไหวเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้ววันนี้
แล้วสาวเสริมมันยังก็ สาวเสริมมานี่ เออไปตองมันเป็นมันมีตองหรือเปล่า สาวเสริมมานี่
ต้นยางไงยางไง เห็นปะ ทำไมพัทยาเหมือนกัน
น้องใหม่บ่คล้ายๆน้องใหม่บงหวานเนาะ
แน่น
น้อยๆค่ะไผ่ประดับ
บ่เห็นมีแต่หางมดแดงมันจะหางใหญ่
ไผ่ประดับ
ๆออกไปทางนี้
เดี๋ยวเบิ่งอีกกัน ตัวน้อยเพิ่นเอ้ยห่านตัวน้อยต่างหากนี่เป็นขนปุยๆเนาะ
นั่น
ก็คือเป็ดที่ว่ากำลังที่ว่าเนี่ยก็กำลังสิเป็นสาวนะยังบ่มีปีก นี่ นี่ เพิ่นบ่เห็นบ่หรือว่า เอ้ยมันเป็นน้ำหรือว่ามันเน่าบ่ปกติคันไข่บ่เน่ามันสั่นมันจะรู้เรื่องบ่ โอ้ยบักสีดาขี้นก บักซี ฝรั่งบ้านเฮาบักสีดาบ้านเฮา พี่น้องบักสีดาบ้านเฮาเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อึบอึบอึบโอ้ย อึบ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 นี่ ฝรั่งขี้นกบ้านเราค่ะ พุ่นน่ะเสียงพุ่นน่ะ <laughs> ส่วนหมากเลมอนก็หลายหลายพุ่นน่ะ สุกหลายแล้วตอนเนี้ย มึงนะนี่พี่น้องต้นบักกอกแซ่บอ่ะนี่เด้ แซ่บแซ่บใบบักกอกยังมาแซ่บแท้ อีหลีดิ มายามใดก็บ่เคยลืม มาตั้งแต่ปีอันนั้น พุ่นน่ะ ห่านมันไข่ทุกมื้อบ่จ้ะไข่ทุกวันไหมห่าน
มันจะเป็นช่วงของมันนะครับ
อ๋อ หมากลิปสติกสุกค่ะพี่น้องพุ่นน่ะดูค่ะ ห่านปีนี้ห่านแล้วออกลูกหลายเพิ่นบ่หลายเนาะ เพื่อนสาวยังบ่มาเพิ่นไปหากินอยู่ แต่ว่าตัวสีฟ้าน่ะบ่เห็นพี่น้องตัวสีฟ้านี่คือใหญ่แบบสุดๆเลยนะค่ะ มึง ตัวสีฟ้าแต่ว่าอันสอนหางมดแดงแม่แต่หางทอกระตา ใส่บ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่พี่น้อง ถ้าเสริมมานี่ถ้าเสริมตื้นตากับอัน เอา ไปพี่น้องโอ้ยรถเพิ่นถ่าเสริมเสริมก็บ่รู้แล้วนึกว่าเพิ่นยังบ่แล้วพาพี่น้องมาย่างเล่นอยู่บัดเนี่ยค่ะย้อนอยากสมเนาะค่ะ ไปที่หาดจอมเทียนเด้อค่ะโปรแกรมมื้อนี้ เพิ่นได้โปรแกรมมื้อนี้ ไปที่หาดจอมเทียนตำปลาแดกไปจ้ำริมหาดแล้วค่ะ ตำปลาแดกไปจ้ำริมหาด มัมเธอเอากระเป๋าฉันละเปล่า ไปค่ะ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสิขึ้นรถตู้ละก็สิไปพ้อกันพุ่นละหาดจอมเทียนเนาะค่ะโปรแกรมแรกจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เจอฮักพี่น้องเด้อค่ะ